เราก็จะสรุปโปรเจกต์ของเรา อันนี้ของน้องมีเด็กๆลองสังเกตต้นผักบุ้งของเพื่อนสิคะว่าใบของผักบุ้งเป็นอย่างไร
มันแตกใบนะ
บ้านของปกติ
ใบของผักบุ้งเป็นรูปทรงอะไรคะ
สองแฉกเหมือนกันไกลเลย
โอ้
ต้น
สองแฉก
สองแฉก
ผักบุ้งที่อยู่ใต้ดินล่ะคะมันมีอะไรอยู่ มันมีอะไรอยู่เอ่ยมีอะไรนะคะ
ลาก
มีราก มีรากแล้วก็ต้องมีอะไรเอ่ยมันเป็นป้องๆ ยาวๆสูงๆขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรนะ ลำอะไรเอ่ย
อันเล็ก
ลำต้นค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ ลำต้นน้องไอเดียนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าผักบุ้งที่อยู่ในร่มเป็นอย่างไร
ไม่โต
ลำต้น
ค่ะ
ไม่โต ไม่โตใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สังเกตของน้องไอเดียเลยค่ะ
ผมค่ะ ผม
ผอมใช่ไหมคะแล้วใบเป็นยังไงคะ
ไปที่ต้นตายครับ
ไม่รีบค่ะ
ใบลีบด้วยอ่ะผักบุ้งที่โดนแดดเป็นยังไงคะ เขียวขจีสวยงามเลยใช่ไหมคะลำต้นและใบเนี่ยกำลังแตกได้สวยงามมากๆเลย แต่ผักบุ้งที่อยู่ในร่มต้องการแสงแดดไงคะลำต้นของมันก็เลยยืดยาว แล้วก็ใบของมันก็ไม่แข็งแรง เพราะว่าผักบุ้งต้องการ แสงแดดในการเจริญเติบโต ผักทุกชนิดต้นไม้ทุกชนิดก็ต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโตเช่นกัน เด็กๆสังเกตและก็เปรียบเทียบได้เลยใช่ไหมคะ จากภาพนี้ คุณครูน้ำก็มี บทสรุปเล็กๆน้อยๆมาให้เด็กๆได้ชมเหมือนกันค่ะ จุดประสงค์ในการทำโปรเจกต์ครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆได้เปรียบเทียบการเจริญเติบโตของต้นผักบุ้งขณะที่อยู่ในร่มและก็กลางแดด ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ต้นผักบุ้งที่อยู่ในร่มนะคะ ต้องการแสงแดดลำต้นของผักบุ้งจึงยืดยาว เพื่อโน้มน้าวไปหาแสงแดดนั่นเอง และใบของผักบุ้งก็จะสีไม่ค่อยเขียวขจี จะออกสีอมเหลืองอมเขียวเหมือนสีเขียวอ่อนเลย แล้วใบก็จะรีบๆเล็กๆ ส่วนผักบุ้งที่อยู่กลางแดดจะโตเต็มที่ แต่ถ้าอยากให้โตเต็มที่เด็กๆสามารถนำปุ๋ยหรือนำปุ๋ยจากธรรมชาติหรือปุ๋ยที่เด็กๆมีอยู่บ้านนำมาใส่ให้ผักของเราเจริญเติบโตยิ่งขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ของโปรเจกต์เรา โปรเจกต์เรา ถึงแม้จะเพิ่งเริ่มในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่เด็กๆก็มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจดูแลต้นผักบุ้งของตัวเองหมั่นเอาใจใส่รดน้ำทุกวัน ใช่ไหมคะ ผักบุ้งของเด็กๆถึงได้เขียวขจีขนาดนี้ คุณครูน้ำและคุณครูทุกๆท่านภูมิใจในตัวเด็กๆมากเลยนะคะ ที่เด็กๆมีความตั้งใจมากๆเลย ถ้าเด็กๆได้อยู่ที่โรงเรียนนะ ผักบุ้งของเด็กๆก็จะนำมาแปรรูปเป็นอาหารแสนอร่อย เราก็จะมาโหวตกัน ผักที่เด็กๆปลูก เด็กๆจะได้นำไปทำอาหารที่เด็กๆชอบ เด็กๆก็ได้วาดภาพตกแต่งกระถางของตัวเอง จะได้แยกแยะออกว่ากระถางใบไหนของเด็กๆอยู่ในร่ม กระถางใบไหนของเด็กๆอยู่กลางแดดนั่นเองค่ะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆได้ลงมือในการปลูกผักบุ้ง ตั้งแต่เตรียมดิน เอาดินใส่ในกระถางแล้วก็ใส่เมล็ดลงไปใช่ไหมคะแล้วก็รดน้ำดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลย อันนี้ก็คือบทสรุปต้นผักบุ้งที่คุณครูน้ำได้ถามเด็กๆไปแล้วว่าผักบุ้งของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างเริ่มต้นตั้งแต่ใบเลย มีใบ มีลำต้นแล้วก็มีราก รากของผักบุ้งจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะลำต้นของผักบุ้งจะเป็นต้องเป็น โพรงมีรูอยู่ด้านในผักบุ้งที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆอาจจะยังไม่เรียวยาวแบบภาพตัวอย่างของคุณครูน้ำเด็กๆค่อยๆดูแลและก็เอาใจใส่นะคะเดี๋ยวผักบุ้งของเด็กๆก็เจริญเติบโตและเด็กๆก็สามารถนำเอามาแปรรูปเป็นอาหารแสนอร่อยได้เด็กๆอยากจะเอาต้นผักบุ้งมาอวดคุณครูน้ำใช่ไหมล่ะ ใช่ เด็กสามารถเอาผักบุ้งที่ตัวเอง ปลูกเนี่ยมาทำเป็นอาหาร ได้เลยนะ แต่กล้ากินแล้วแบบคุณน้ำยังไม่กล้ากินมันเลยอ่ะมันยังไม่โตเต็มที่
มันก็ไม่กล้ากินอยากให้โตกว่านี้
อ๋ออยากให้โตกว่านี้ใช่ไหมคะ ตอนต้นอ่อนๆมันก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ แต่มันคง
ถ้าทำพิซซ่าได้
กินหรอก
ถ้าทำพิซซ่า
มันคง กินไม่อิ่มหรอกใช่ไหมคะ
ได้ต้องให้มาโต
โอเคจะเป็นเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูน้ำจะสุ่มถามดีกว่าไอเดียก็ เลือกเพื่อ
ผัดผักบุ้งค่ะ โดนัท
โดนัทอะไรนะคะลูกตอบใหม่สิลูก
ทำไมหน้าจอ
ใส่น้ำมันใส่ผักบุ้งค่ะ
อ๋อผักบุ้งผัดน้ำมัน
น้ำมัน ค่ะ
ผัดน้ำมัน
อ๋อ ผักบุ้งผัดน้ำมันหอย
เลือกเพื่อนห้องคุณครูน้ำก็ได้นะคะ
มินค่ะ
ไลน์น้องมินก่อนนะคะ
ผักบุ้งทอดกรอบค่ะ
น้องมินเลือกผักบุ้งทอดกรอบ
ผักบุ้ง เพิ่มรสชาติให้ผักบุ้ง
ซอสมะเขือค่ะสไปซ์ค่ะ
โอเคสไปค่ะ
สไปจ๋าหนูจะ
เอาใส่ไข่ค่ะโดนัท
โดนัทตอบดังๆเลยลูกใช่ค่ะ
ใหม่ค่ะ
ค่ะส้มค่ะ
โอ้ยกินกับส้มตำนี่กำลังยอดอ่อนๆเลยต้องกรอบอร่อยแน่ๆใช่ไหมคะโดนัทขา
โอ้ยกินกับส้มตำ โอกุลใช่ไหมคะ
หนูจะเอาผักบุ้งไปทำอาหารจานโปรดอะไรของหนูคะ
พิซซ่า
อ๋อเอาไปใส่หน้าพิซซ่าเหรอคะ โอ้ยต้องแปลกใหม่และน่ากินมากๆให้ด
ได้ กินีโต
สิงโตจะเอาผักบุ้งสวยๆของสิงโตไปแปรรูปเป็นอาหาร
เอาเย็น ใส่มาม่าครับ
โอ้ใส่มาม่าว้าว
โอ้ ใส่มาม่าอุ้ยมีแต่เมนูไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย
นี่น่ากิน
เอาเป็นต้นรักกัน
ต้นครับเมื่อกี้เพื่อนๆเสนอเมนูอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย
ผักบุ้ง ชุบแป้งทอด
อ๋อ
โอ้ผักบุ้งชุบแป้งทอด
พี่ต้นจะเลือกใครเอ่ย
มี
เอาอุ๋มอิ๋ม
ยำผักบุ้งกรอบ จากย้อน
อะไรนะคะอุ๋มอิ๋มคะ
ยำผักบุ้งกรอบ
ยำผักบุ้งกรอบ
ว้าว นี่ไงของน้องต้นของน้องมินเอาไปทอดแล้วอุ๋มอิ๋มก็เอามาทำเป็นยำด้วยนะคะ
อืม หมูเต๊ะโอเคค่ะหมู
โอเคอุ๋มอิ๋ม
ข้าวผัด
เต๊ะ
หมูเตะ
ข้าวผัด
ครับ
วนผักบุ้งใช่ไหมครับ โอ้โห่
ใช
เยี่ยม
โอ้เยี่ยมมากมากเลย
มากๆเลยวันนี้มีเมนูไม่ซ้ำกันครูน้ำอิ่มแล้วเนี่ยเต็มท้องเลยเนี่ย
หมูเต๊ะเลือกอีกหนึ่งคน
โอเค
น้องมิน
น้องเนมจะเอาผักบุ้งไปทำอะไรเอ่ย
ที่ใส่ผักบุ้งค่ะ
ซุกี้เหรอคะใช่ไหมคะ
ตอน เยอะเลยเยอะใช่ค่ะ
ว้าว
น่ากิน
ว้าวน่ากินมากๆเลยเอา ผักบุ้งไปทำซุกี้ด้วยเพิ่มผักอื่นๆเด็กๆเนี่ยรับประทานผักเก่งมากๆเลยคุณครูน้ำขออีกหนึ่งคนนะคะโลมาจะเอาผักบุ้งไปทำอะไรเอ่ย
โลมาเปิดไมค์ด้วย เอาไปทำอะไรครับ
เปิดแล้วครับ ว้าว
อ๋อผัดผักบุ้งแกงกะหรี่
อุ้ยต้องน่ากินแน่ๆเลยเดี๋ยววันหลังต้องเอามาให้คุณครูกับเพื่อนๆได้ชิมโอเคไหมคะเด็กๆทั้งสองห้องตั้งใจแล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับผักบุ้งของตัวเองดีมากๆเลยน่ารักมากๆเลยค่ะ